สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของระบบขับถ่ายค่ะ ระบบขับถ่ายนะคะเป็นสิ่งสำคัญมากๆต่อการดูแลสุขภาพองค์รวมของเรานะคะ โดยยุคปัจจุบันนี้นะคะ หลายๆคนก็อาจจะมีภาวะความเสี่ยงต่อการเป็นโรค NCDs ก็คือโรคเสื่อมนั่นเองเกิดจากการที่เรามีพฤติกรรมการกินการใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่วันนี้ถ้าเกิดเราอยากมีระบบขับถ่ายระบบลำไส้ที่ดี เราก็ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์โดยเฉพาะกากใยไฟเบอร์ เพราะจะทำให้ร่างกายของเรานั้นมีกากใยไปช่วยย่อยอาหารและทำให้ระบบขับถ่ายของเราดียิ่งขึ้นค่ะ วันนี้เราต้องมารู้กันก่อนนะคะว่า กากใยไฟเบอร์มีประโยชน์อย่างไร เขาจะช่วยทำให้ร่างกายของเรามีการ สะสม ของอนุมูลอิสระน้อยลง ระบบย่อยเราจะดีขึ้น ระบบขับถ่ายเราก็ดี แล้วยังจะช่วยทำให้ผิวพรรณสดใสด้วยนะคะ บางคนน่ะเป็นสิวไม่หายผิวพรรณไม่ค่อยสดใส เพราะระบบนิเวศในลำไส้เราไม่ค่อยโอเคนั่นเอง เพราะปัจจุบันชีวิตที่เร่งรีบ จึงทำให้เรามักจะทานอาหารประเภท ปิ้ง ย่าง มัน ทอด หวาน แป้ง กะทิ แบบนี้กันเยอะจนเกินไป ใช่ไหมคะถ้าเราทานอาหารประเภทเหล่านี้เยอะจนเกินไป ก็จะทำให้ระบบขับถ่ายในลำไส้ของเรามีความรวนผิดปกติ แล้วก็สะสมอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นตัวสำคัญที่ก่อให้เกิดมะเร็งได้นะคะ ในยุคปัจจุบัน เราเลือกทานอาหารที่ดีแล้วก็มีประโยชน์อาจจะเป็นเรื่องยาก เพราะฉะนั้นนะคะ พอมันเป็นเรื่องยากจึงทำให้คนไทยมีความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้มากกันขึ้นเรื่อยๆ และเพิ่มขึ้นทุกปี 5 มะเร็งนะคะที่เป็นกันเยอะมากๆเลยก็คือมะเร็งปอด มะเร็งตับ มะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก แล้วก็มะเร็งลำไส้ค่ะ มะเร็งลำไส้เป็นตัวสำคัญที่บ่งบอกถึงพฤติกรรมการกินของเราเลยนะ ถ้าวันนี้นะคะเรายังไม่เปลี่ยนพฤติกรรมการกิน เรายังกินกากใยไฟเบอร์น้อยกว่าวันละ 25-35 กรัม เรากำลังเพิ่มความเสี่ยงให้กับตัวเองนะคะ และถ้าเราทานถึงก็ไม่มั่นใจว่าเราจะทานสารเคมีเป็นของแถมไปด้วยหรือเปล่า วันนี้ก็เลยทำให้มีนวัตกรรมนะคะ ในการดูแลแล้วก็ป้องกันทำให้เราดูแลลำไส้เราได้ง่ายยิ่งขึ้น ก็คือ ผลิตภัณฑ์โฟลค่ะ ตัวนี้นะคะเขาคือโฟล รสสับปะรดผสมมะนาวค่ะ เป็นรสชาติที่หอมอร่อยกลมกล่อมเข้ากันได้ดีได้ดีค่ะ ในสารสกัดทั้งหมดนี้นะคะ 11 ชนิดที่อยู่ในกล่องนี้ เขาจะช่วยทำให้ร่างกายของเรานั้นมีภูมิคุ้มกันที่ดี ที่สำคัญนะคะ จะช่วยให้ระบบย่อยของเราดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนนะคะ ว่าสารสกัดของเขามีอะไรกันบ้างนะคะ สารสกัดของเขานะคะ มีอินูลินค่ะ ผงฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ผงไซเลียมฮัส โอ๊ตเบต้าคูแคน ผงสับปะรด ผงบรอกโคลี สารสกัดจากแดนดีไลออน สารสกัดจากว่านหางจระเข้ อะ ซินามาย แคลเซียมไพรูเวต โครเมียมพิโคลิเนต สารสกัดเหล่านี้นะคะ แน่นมาก ประโยชน์ของเขานะคะ ก็แน่นตามไปด้วยค่ะ เขาจะช่วยป้องกันอนุมูลอิสระแล้วก็สารพิษในร่างกาย ขับสารพิษแล้วก็ของเสียนะคะ ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรา กระตุ้นการทำงานของตับให้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยรักษาสมดุลน้ำตาลในหลอดเลือดนะคะ ช่วยลดคอเลสเตอรอลได้ด้วย แล้วก็ทำให้การดูดซึมแคลเซียมมีประสิทธิภาพ จึงทำให้กระดูกของเราแข็งแรงนั่นเอง ช่วยเพิ่มกระบวนการเผาผลาญ ดึงไขมันมาเป็นพลังงาน แล้วก็ช่วยดีท็อกของเสียที่ตกค้างตั้งแต่หลอดอาหารเย็นปลายลำไส้เลยทีเดียว แล้วก็ยังช่วยทำให้สมานแผลในกระเพาะอาหารได้อีกด้วย ประโยชน์แน่นขนาดนี้นะคะ โฟลสับปะรดเป็นทางเลือกที่ง่ายมากๆสำหรับคนที่อยากดูแลสุขภาพและห่างไกลโรคค่ะ เขาไม่ใช่ยาระบาย แต่เขาจะไปช่วยทำให้ระบบขับถ่ายเรามีประสิทธิภาพโดยธรรมชาติ และทำให้เรามีระบบนิเวศในลำไส้ที่ดี เพิ่มทหารคือจุลินทรีย์ชนิดดีให้ลำไส้เรานั่นเอง แล้วก็ไปลด โจรก็คือจุลินทรีย์ชนิดเลวในลำไส้เรา จึงต้านอนุมูลอิสระได้ดี ภูมิคุ้มกันเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ถ้าวันนี้เราเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่ป่วยยาก ห่างไกลโรคต่างๆตามมา ค่าใช้จ่ายในการป้องกันนะคะ ถูกกว่ารักษาแน่นอนค่ะ วันนี้ฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ดีท็อกนะคะ โฟลรสสับปะรดมะนาว เป็นทางเลือกของคนรุ่นใหม่ค่ะ